สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาคุยในเรื่องของราศีมีนกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะ ก่อนจะคุย ก่อนจะคุยราศีมีนนะคะ background ของอาจารย์ก็เปลี่ยนเรื่อยเลยนะ ก็อาจารย์ยังอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ มาสี่วันนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับนะคะ ก็เกี่ยวกับม้าบินเพคาซัสนะคะ นี่เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมนะคะ สวยงามนะเนี่ยบิน หันหน้าเข้าหันหน้าเข้าบริษัทนะคะ ก็ ทางเข้าประตูบ้านนะคะนำทรัพย์สินเงินทองมาเป็นม้าบินสีขาวบริสุทธิ์แสดงถึงความบริสุทธิ์ หรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยอย่างบริสุทธิ์นะคะนำเข้าบ้าน ก็คือนำความดีความบริสุทธิ์ความดีงามเข้ามาสู่บ้าน และมาอย่างรวดเร็วเพราะบินมานะคะค่ะก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงสุขภาพดีด้วยนะคะและมั่งคั่งร่ำรวยนะคะค่ะก็ถือเงินทองมาด้วยมีเงินด้วยเห็นไหมมีเงินเห็นไหมนี่ผูกเงินไว้ผูกเงินไว้เนี่ยเนี่ยที่ที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ เห็นชัดไหมเห็นไม่ชัด สะท้อนสะท้อนเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอันนี้ อันนี้ชัดไหม มีพญานาคด้วย <laughs> ที่พญานาคเขาเขียนไว้หนึ่งหนึ่งแปดหกนั่นแหละนะคะค่ะ นะก็วันนี้เสร็จแล้วนะคะค่ะก็เป็นหนึ่งใน สัตว์มงคลห้าอย่างที่เราใช้เสริมฮวงจุ้ยกันนะคะก็มีมีมังกรมีม้านะคะแล้วก็มีสิงโตสิงโตนี่หันหน้าออกเพื่อ ขจัดสิ่งอัปมงคลต่างๆทำลายสิ่งอัปมงคลที่จะเข้ามานะคะแล้วก็มีนกแล้วก็ปลานะคะนี่ยังมีปลานะปลาปลาเงินปลาทองนี่อาจารย์จะให้ดูนี่เลยนะคะมีปลาอยู่ตรงนี้ <laughs> นะคะที่นี่มีแต่ของเสริมของมงคลนะคะที่ทางบริษัทเนี่ยเอาไว้เพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่นะคะก็จะ ทำเอาไว้นะเพื่อไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาและให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่บริษัทนะคะค่ะราศีมิถุนนะคะราศีมีนนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะค่ะก็เป็นราศีหนึ่งที่ เย็นสบายนะเพราะเป็นธาตุน้ำแต่ก็เป็นน้ำปลายธาตุก็ถือว่าเป็นน้ำเค็มอีกด้วยนะคะเรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลกันก็เป็นได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับน้ำทะเลยังได้เลยนะคะเป็นทหารเรือก็ได้นะมีสิทธิ์อย่างนั้นเลยนะคะหรือว่าเกิดเวลาเกิดก็เกิดใกล้น้ำกร่อยน้ำเค็มอย่างนี้ก็ได้มีปลาสัญลักษณ์ปลาสองตัวว่ายคู่กันอีกตัวอยู่บนตัวอยู่ล่างนะคะก็มีเชือกผูกด้วยก็แสดงถึงความ ไปสูงก็ไม่ได้ลงต่ำก็ไม่ได้นะแสดงถึงความพอเพียงนะมีสิ่งที่คอยเตือนคอยบอกนะให้เดินสายกลางอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าดาวประจำเรือนก็คือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระฤหัสบดีก็ พระฤาษีนั่นแหละนะดาวนักบวชด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ความการศึกษานะหรือว่าสันโดษก็ได้นะคะอันนี้ก็ได้ ก็ เดี๋ <laughs> ยวอาจารย์ปิดเสียงนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือน มิถุนายนเนี่ยมีดาวพระเกตนะท่านยกย้ายนะคะจรมาที่ ราศี มีนในวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะก็ยิ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับหรือว่าเกี่ยวกับธรรมะใหญ่เลยนะคะห้าเก้านะคะห้าเก้าอ่ะอันนี้ไม่สะท้อนนะคะค่ะ <coughs> ก็ได้เป็นดาว ดาวพระเกตเนี่ย สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระฤหัสบดีนะก็จะเกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณหรือว่าเป็นเรื่องขององค์เทพรักษานะคะหรือว่าเป็นเดือนแห่งเทวดาทรงโปรดก็ได้นะจะมีนิมิตที่ดีนะคะหรือว่าบอกหวยแม่นซื้อหวยดีนะคะนะเอ๊ะเลขเก้ามาเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลขเก้าก็ดีนะคะแล้วก็ เลขเด่นของเขาจริงๆก็ยังมีดาวพระราหูซึ่งอยู่ในเรือนพันธุแต่ว่าพระราหูก็ไปจากเรือนวินาศนะก็อยู่เบื้องหลังเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็พระราหูได้ตำแหน่งปกิณกะโชคแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะโดยกุมกับพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีในในราศีมิถุนนะซึ่งเป็นเรือนพันธุของ ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความที่ในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาจจะได้มรดกก็ได้นะได้อะไรที่ที่หนักแน่นนะคะเพราะว่าเป็นทั้งปกิณกะโชคแล้วก็เป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็ได้ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีซึ่งดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือน ของ ชาวราศีมีนที่เกี่ยวกับเรือนปัตตนินะปัตตนิเล็งนะจะได้พบคู่ครองอีกนะคะพอได้พบคู่ครองเนี่ยก็เอาแล้วนะคะคู่ครองดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดว่าเอ๊ะดีไม่ดีดีไม่ดีนะเพราะว่าจะต้องมีปากมีเสียงเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ดีๆเสียๆก็ได้เพราะว่า ดีๆเสียๆหมายถึงว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะและดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์แล้วก็ปกิณกะโชคซึ่งดาวสององค์นี้กลุ่มกันอยู่ทีนี้ดาวสององค์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระวังสุนัขกัดนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่เนื่องจากท่านมาอย่างใหญ่โตทั้งสององค์นะคะทั้งดาวพระพุธและก็ดาวพระราหูและดาวพระพุธก็เป็นเจ้าเรือนของดาวปัตตานีอาจจะเจอคู่ครองที่มีฐานะดีนะคะหรือว่าคู่ครองให้โชคก็ได้นะคะถ้าเรามีคู่ครองอยู่แล้วนะแต่ก็จะมีความขัดแย้งต่างๆที่อาจจะตามมาที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะแต่เสร็จแล้วก็ยังให้โชคให้ลาภนะอาจจะได้รับมรดกหรือได้รับสิ่งดีๆหรือโชคลาภจากคนในครอบครัวด้วยนะคะอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองประเภททั้งในทางลบและทางบวกนะเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยแต่ก็ให้ความหนักแน่นด้วยนะคะนะถึงอย่างไรก็ดีก็จะได้อะเรียกว่าก็จะได้หรือว่าที่ยังโสดอยู่ก็จะพบคู่พบคนรักนะคะแต่คนรักเนี่ยอาจจะมาแบบครึ่งๆกลางๆมาแบบยังไม่เต็มตัวหรือว่าไปๆมาๆก็ได้นะหรือว่า มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ คู่ศัตรูนะก็ยังมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอยู่นะโดยเฉพาะดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่งดาวพระศุกร์ก็ได้เกษตราธิบดีในเรือนของสัชชะแต่ว่ายังเดินเขาเรียกว่าพักคือเดินถอยหลังนะคะทั้งคู่ยังตั้งหน้าตั้งตาเดินถอยหลังนะเป็นดาวคู่เสน่ห์ที่หนักแน่นเพราะดาวพระศุกร์ก็ได้เกษตราธิบดีในราศีพฤษภด้วยนะพอพอทั้งคู่เนี่ยเขาเรียกดาวคู่เสน่ห์นะเรียกว่าอ่าสุสุขพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารอย่างเงี้ยนะแต่ก็ก็แบบว่ารักเธอรักหมดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีปัญหานะคะเพราะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์ถือว่าพบรักหนักแน่นมีเสน่ห์แต่มีปัญหาลึกๆติดอยู่หรือว่าอยู่แบบครึ่งๆกลางๆยังอยู่เต็มที่ไม่ได้อย่างนั้นเลยนะคะระวังเรื่องปากเสียงอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าอยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะส่วนในเรื่องของดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนราพะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าเกี่ยวกับตัวเลขห้าเจ็ดที่อยู่ในเรือนราพะโชคลาภเลยโดยมีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยห้าเนี่ยแบบเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยแล้วก็เป็นตนุตนุตนุลาภะกัมมะลาภะเพราะนั้นในเรื่องของการงาน นะคะแล้วก็หรือเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสเดินทางไกลก็ได้นะหรือว่าได้พบสิ่งดีๆหรือว่าการประสบความสำเร็จหรือการศึกษาที่ดีโดยมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะกลุ่มกันก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีนะคะยังบอกว่า ในเมื่อดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นกาลกินีของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงก่อนจะถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนจะถึงการพบสิ่งดีๆเนี่ยก็จะต้องมีการต่อสู้หรือมีความความทุกข์ในบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำให้เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยแบบแทบจะแบบว่าเอ่อแบบท้อแท้นะโดยเฉพาะอาจจะเรื่อง ต่างๆหรือเรื่องการเงินก็ได้เพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยอยู่ที่ราสถิตอยู่ที่ราศีเมษเรือนการเงินเนี่ยก็จะได้เงินได้ยากได้เย็นอย่างเงี้ยนะหรือว่าได้มาเนี่ยได้จาก อาจจะได้เงินแบบไม่คาดฝันก็ได้หรือว่าหมดเงินแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีอาอาจารย์ก็ถือว่า ดาวต่างๆในเดือนมิถุนายนของราศีมีนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากหลายองค์เลยนะดาวดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะในใน วันที่สิบห้า มิถุนายนก็เป็นได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะดาวพระพุธเกษตราธิบดีดาวพระศุกร์เกษตราธิบดีดาวพระราหูปกิณกะโชคและอุดมเกณฑ์นะคะเพราะนั้นดาวเกือบทุกองค์นะคะมีตำแหน่งเกือบหมดนะคะเกือบหมดก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการดำเนินชีวิตที่ เริ่มต้นแห่งความหนักแน่นดีงามและพบสิ่งดีๆและมีโอกาสมีโชคลาภแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าการเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยหรือเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดอ่า อ่าเขาเรียกว่าความมั่นมั่นคง มั่งคั่งให้กับชีวิตก็ได้นะคะเพราะว่าได้ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยแล้วก็ดาวพระ เสาร์อยู่ในเรือนราพะนะคะซึ่งเป็นพระแม่ธรณีทรัพย์สินเงินทองในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมาสถิตในเรือนราพะของชาวราศีมีนอาจารย์ก็ฟันธงว่าชาวราศีมีนจะพบสิ่งที่ดีๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆแน่นอนนะคะในเดือนมิถุนายนนี้เพราะว่าดาวอยู่ในตำแหน่งที่มีตำแหน่งมียศมีบ้างมาเนี่ยทุกองค์เลยนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ